กลับบ้านกันเถอะ อยู่ในเมืองใหญ่ ฉันคิดถึงบ้านเหลือเกิน ที่ที่ฉันเบื่อแสงไฟในเมืองหลวงแบบนี้แล้ว ฉันจะกระดกเหล้าวิสกี้มอลต์ลงไป และฉันจะฝันถึงเรื่องราวดีๆ โอ้ไม่ นั่นคือแสงอาทิตย์เหรอนี่ เออ นี่ที่นี่ที่ไหน เออ คุ้นจังเลยอ่ะ หรือว่า ที่นี่ ที่นี่มัน ที่เลือกตัวละคร นี่เอง สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับช่อง huanscape Channel นะครับ กับอีกหนึ่ง game ครับ Harvest Town นั่นเองครับ ตอนนี้เราจะมาสร้างตัวละครนะครับ เพื่อไปปลูกผักนะครับ แล้วก็จีบสาวกันในเมืองนะฮะ เมื่อกี้มันเป็น cutscene ในการเปิดแบบว่า เปิดเรื่องมาเหมือนกับเราอยู่ในเมืองใหญ่เครียดอะไรบางอย่าง แล้วเราก็ดื่มยาพิษเข้าไปแล้วเราก็หมดสตินะครับ แล้วก็มาฟื้นอยู่ที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นนี้ แล้วก็ให้เราเลือกตัวละครนั่นเองครับ ผมก็จะเลือกเป็นเพศชายนะครับ ผิวสีไหนดีนะ สีเหลืองๆหน่อยไหมหรือดำดี สีเหลืองแล้วกันนะครับผม ชื่ออะไรดีอ่ะ สำหรับชาวไร่นะครับ ชื่อหัวแล้วกันนะครับ อ่ะ เลือกได้แค่นี้ ไป อ้าว มีคนใช้แล้วเหรอ ชื่อซ้ำหมดแล้วทำไงดีอ่ะ ชื่ออะไรดีอ่ะ นะ huanscape ไปเลย ว่าไง huanscape ตื่นได้แล้ว เออ ใครกันเนี่ย มานอนอยู่ตรงนี้ได้ยังไงเนี่ย พีช นี่พีชใช่ไหม พีช ทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะเฮ้อเอาวัวไปให้แกรี่เร็ว อ่าค่ะ รีบไปแล้วค่ะ ได้เวลาขยับเขยื้อน เราไปกันเถอะ คนหนุ่มเนี่ย เฮ้ย ชอบออกจากหมู่บ้านไปเร็วเหลือเกิน กูแปลอะไรของกูวะเนี่ย <laughs> เฮ้ย อะไรกันเนี่ย บ้าน่ะ ฉันกลับมาที่นี่เหรอเนี่ย นี่คือความจริงเหรอเนี่ย โอ้ my god คือเหมือนในคือเหมือนว่าในเนื้อเรื่องตอนเริ่มต้นเนี่ยเราจะแก่ไปแล้วนะครับ แล้วก็แบบเหมือนจะตายแล้วอะไรเงี้ย แล้วเราก็กลับมาอยู่ที่บ้านเกิดนะฮะ ที่ไร่อะไรเงี้ย แล้วก็กลับมาเป็นเด็กวัยรุ่นอีกครั้งอะไรประมาณนี้นะฮะ โอ้ คุณจอนคุณตา นี่มัน Harvest Town ใช่ไหมเนี่ย ผมกลับมาเหรอ อะไรของเอง แกเป็นอะไรของแกฮะ กลับมาอะไร มึงไม่ได้ไปไหนเลยนะ มึงนอนอยู่ตรงนี้มาเป็นชาติแล้วนะ โอ้ไม่ ฉันจะไม่ไม่ไม่ ฉันจะไม่ไปจากที่นี่อีก ฉันจะอยู่อ่ะ อยู่อยู่ตลอดไป แล้วทำไมฟาร์มของเรามันถึงแห้งแล้งขนาดนี้ล่ะ ไม่ได้การแล้ว ก็เพราะว่านายนั่นแหละ ขี้เกียจเลยอ่ะ ไม่ดูแลเลยเนี่ย ทำให้ฟาร์มเป็นแบบนี้ โอ้ไม่ หัวใจแตกร้าว มา เราไปนั่งคุยกันในห้องดีกว่า ยืดยาดอะไรอยู่แล้ว รีบมาสิ โอ้โห บ้าน <laughs> บ้านไม่มีชิ้นดีเลยนะครับเนี่ย เอ่อ เรามา เออ เรา เรามาทำความสะอาดกันก่อนนะหลานนะ เอ่อ แล้วเรารู้ไหมเนี่ย ว่าเราจะต้องทำความสะอาดยังไงอ่ะ ก็ไม่รู้นะสิ นายสามารถใช้ shovel ในการเคลียร์ ruin และ recycle item ได้ เข้าใจแล้วแหละ นี่ไง ฉันฉันสามารถใช้เสียมนี่ในการเคลียร์ เอ่อ ซากปรักหักฟังได้ ปรักหักฟัง ทุย ปรักหักพังได้ นี่ โอเค แล้วเราก็กดไปที่บ้านเหรอ หรือว่าไง แล้วเราก็กดตรงนี้ กดค้างเหรอ โอเค เย้ บ้านแหลกสลายกลายเป็นเศษไม้ อ๋อ แล้วเราก็จะได้พวกเศษไม้หินแล้วก็ไม้มะฮอกกานีมานะครับผม หลังจากนั้นก็มีผู้ชายที่มัดผมหางม้า เฮ้ย นี่มันใครกันเนี่ย Uncle สตีฟ ลุงสตีฟเหรอ คุณคือสตีฟจริงๆป่ะเนี่ย ผมชอบมากเลยสตีฟอาโอกิเอ๊ะ ไม่ใช่นะ โอ้ อ่า เออ ใช่ ใช่ ฉันมีมันนะ เออ ฉัน ฉัน ฉันตัดสินใจที่จะอยู่แล้วแหละ ถ้าคุณตัดสินใจจะอยู่ แล้วคุณทำลายบ้านตัวเองทิ้งทำไมวะเนี่ย เออ หรือว่าคุณน่ะ สามารถช่วย เอ่อ สร้างบ้านหลังใหม่ให้หลานหน่อยไหม huanscape หา material ให้สตีฟนะ และเขาก็จะสร้างบ้านให้คุณหลังใหม่ได้ โอเค แต่ว่าเราได้ material จากการ อ่า ทำลายบ้านเมื่อกี้แล้วนะครับ ทำให้เรามีต้นทุนในการ เอ่อ สร้างบ้านหลังใหม่ ตามฉันมาทางนี้ หลานเอ้ย นี่ก็คือเอ่อพวกพืชนะนะที่เราปลูกไว้ คุณสามารถเก็บมันน่ะได้แบบว่าทันทีเลยนะ หรือไม่งั้นอย่างนั้นเนี่ย พวกนกอ่ะพวกกาหรือว่าเอ่อพวกอะไรพวกนี้นะมันมันก็จะมากินมาจิกมันอ่ะมันก็จะเสียหายได้ เพราะฉะนั้นเราต้องเก็บก่อนที่นกจะมากินใช่ไหม เนี่ยกดตรงนี้แล้วเราก็เก็บเลย เก็บแบบรัวๆ นี่คือ onion นะครับผม เก็บหมดแล้ว อ๋อโอเค เราโปรยเมล็ด onion seed เมล็ดพันธุ์ของ onion น่ะของหอมนะว่าตรงพื้นที่ที่เราขุดไว้ นี่วิธีการโปรยก็คือกดที่เมล็ดพันธุ์แบบนี้นะฮะ แล้วก็คลิกไปเลย ตึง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  หอมแดงนั่นเองนะครับผม เรียบร้อย โอเค ตัวพืชเนี่ยก็จะใช้น้ำในการเจริญเติบโตด้วยนะ ถ้าเกิดไม่ได้น้ำเนี่ยมันก็จะหยุดเข้าใจไหม โอเค เอาล่ะ ตอนนี้ไปเช็คหน่อยซิว่าบ้านใหม่เป็นยังไงบ้าง โอ้โห นี่มันกระท่อมของทอมแฮงค์นะฮะ เฮ้ย คุณคิดว่ายังไงบ้างล่ะสำหรับบ้านใหม่ของนายอะฮะ huanscape ก็มันค่อนข้างจะชนเผ่าไปหน่อยนะครับผมว่า <laughs> นี่พวกนายทำหน้าอะไรกันน่ะ นี่มันอะไรเนี่ย มัน incredible มากเลยนะ ที่จะสร้างบ้านเนี่ย ในเวลาที่แบบว่าจำกัดแบบนี้มันเป็นไปไม่ได้เลย ทำได้แค่นี้ก็บุญโขแล้ว สมมุติว่าถ้านายอยากจะสร้างอะไรเพิ่มเติมแล้วก็ก็มาหาฉันได้ ฉันอยู่ทางเหนือนะ โอ้โห ผมต้องใส่ชุดเสื้อผ้าขนสัตว์แล้วนะครับ ถ้าอยู่บ้านอย่างนี้นะฮะเนี่ยสตีฟนี่ก็ก็ถือว่าอัจฉริยะเลยนะครับ ที่ทำสร้างบ้านในเวลาที่เราแค่ปลูกหอมหกต้นเท่านั้นเองฮะ ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับนายแล้วแหละ ว่าที่ฟาร์มนี้มันจะออกมาเป็นยังไงอ่ะ นี่คือ store นะครับสำหรับเอา item มาขายนั่นเอง คือ store เนี่ยจะขายของเร็วมากนะครับ คุณสามารถขายทุกสิ่งทุกอย่างในนี้ได้นะครับ แล้วก็สะดวกสบายมาก แล้วก็เก็บเหรียญทองนะครับ เพื่อเอาไปใช้จ่ายอย่างอื่นได้ครับ เมื่อไหร่ก็ได้นะฮะ อ่า นี่ก็คือเป็น landlord นะ ที่จะ manage the logistic hub นั่นเองนะครับผม landlord ก็คือเหมือนกับเป็นแบบนายทุนนายที่เจ้าที่อะไรเงี้ยนะครับผมเจ้าของที่ที่จะแบบว่าจัดสรรออเดอร์สำหรับการจัดส่งโลจิสติกนะครับผม อ๋อ การที่เราสำเร็จออเดอร์ส่งออเดอร์สำเร็จนะครับ เราก็จะได้เงินเยอะมากเลย แล้วก็ของรางวัลอีกมากมาย ฮะ มีออเดอร์เข้ามาเหรอเนี่ย ออเดอร์ก็คือ นี่ไง หัวหอมห้าหัวนะครับ ส่ง Delivery ไปเลย ปึ้ง ก็จะได้รับรางวัลมานะครับ เป็นเงินเป็นดาว เป็นอะไรเนี่ยฮะ เยอะแยะมากมาย ไงต่อครับลุง <coughs> คุณสามารถใช้โทรศัพท์นะสมาร์ทโฟนของคุณเนี่ยเพื่อเช็คว่ามีเอ่อออเดอร์เข้ามาหรือเปล่า โอ้ไฮเทคจังเลยมีสมาร์ทโฟนด้วยนะครับผมนี่พริ้ง สมาร์ทโฟน อุปกรณ์เครื่องมือต่างๆของนายเนี่ยอยู่ในกล่องเก็บเครื่องมือนะ ในทางออกอะตรงตรงหน้าทางออกอะ ตั้งแต่ที่คุณตัดสินใจจะอยู่อะ ที่จะใช้ชีวิตของคุณน่ะ อย่าทำให้พวกเราผิดหวังอีกล่ะ ว้าวนี่มันสวนของใครกันเนี่ย อย่าลืมที่จะ save ด้วยนะ game นี้มันต้อง save เข้าใจไหมไม่งั้นเนี่ยสิ่งที่เราทำไป <laughs> มันจะหายไปหมดเอา <coughs> อ่าก็กด save ด้วยนะครับ Archive นะครับอ๋อคือ quest อยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับเราได้ quest เราก็กดตรงนี้มันจะนำทางไปนะฮะ และนี่คือ กล่องเก็บเครื่องมือของเรา เราก็ต้องเอาไปใช้นะฮะเอาอันนี้ pickaxe นะครับสำหรับขุดแร่นั่นเองแล้วก็มีเคียวเกี่ยวข้าวด้วยนะครับจะได้เป็นชาวนานะฮะนี่แล้วก็จัดเรียงอ่าโอเคเขาสอนกัน สอนแบบละเอียดมากเลยนะครับกว่าเราจะเป็นชาวไร่นะครับผม เอาละครับ part นี้ผมก็เริ่มต้นนะครับเป็นชาวไร่แบบมือใหม่นะครับสมัครเล่นนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า part ต่อไปเนี่ยผมจะดำเนินเนื้อเรื่องในการเป็นชาวไร่แบบไหนแล้วผมจะ จีบใครอะไรยังไงนะครับติดตามได้ฝาก subscribe ช่อง huanscape Channel ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ